สวัสดีครับผมเปเล่ครับผมวันนี้มาซ่อม สว่านบอด สภาพ ภาพไฟแตกแป๊ะๆเปิดสวิตช์แล้วไฟแตก จมูกและจ่า เช็คมาแล้วเหลือดีอยู่ ปืนแตกนี่เอง แตกมาหมด ทีนี้ก็หลุด หลุด หลุดหมดเลย เดี๋ยวดูสภาพก่อน แล้ว ลูกปืนลูกปืนบูทแตก ปืนบูทแตก ปืนบูทแตกทำไม ทำให้สาย ทำให้เครื่องสายลูกสูบติด น็อตหลุด
ขึ้นหลัง
อันนี้ก็หลุด น็อตนี่ก็หลุดออก น็อตนี่ก็หลุด หลุดหมดเลย สาเหตุ ลูกปืนบูทแตกต้องเปลี่ยน ต้องเอาออกก่อน แล้วจะออกยังไงเลยนี่มันแตกแล้วนี่ ผมการซ่อมไหมนี่
ยื้อได้ซ่อมไม่ได้
ไม่ได้ซ่อมไม่ได้
ใช้ยาใหม่ยื้อได้ซ่อมไม่ได้
เครื่องมือถอดบูท พังเลย ค้อนอย่างเดียวเลย อืมแตกหมดเลย
มีแห่ง
เดี๋ยวหาวิธีถอดบูทก่อนถอด เนี่ยแกนบูท ลูกปืนแกนบูทออกก่อน สว่านก็มีลูกสูบ เพิ่งเคยเจอ ไม่เคยซ่อมสว่านนะครับเนี่ย เพิ่งเจอสว่านโรตารี่นี่ บอส ร้านใหญ่เขาไม่ซ่อมแล้วร้านใหญ่เขาบอกให้ซื้อเครื่องใหม่ไปเลย เขาเลยมาให้ผมซ่อมดู ซ่อมไม่ได้ก็ทิ้ง ข้างในมีแต่เศษเหล็กเศษลูกปืน ผมไม่เคยซ่อมไม่เคยเจอแล้วเครื่องนี้ เจ้าของเอามาให้ทดลองดู ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ทิ้ง เขาไม่ได้ซีเรียสเขาไปร้านใหญ่แล้วร้านใหญ่ไม่รับ ร้านใหญ่ ให้ซื้อใหม่เลย
มีดแกะออกเลยพี่น้อง
แกนลูกปืน แกนลูกปืน
เนี่ยไส้มัน
เครื่องมือก็ไม่มี
เนี่ยไส้มัน
เครื่องมือก็ใช้
นะ
มีเท่าที่มีนะครับ
ปืนขนาดนี้
ไม่ใช่ช่าง พอเห็นว่างๆก็เลยไม่ซ่อม
นี่ก็ไม่ได้มันใหญ่ไป ตรงใหญ่ก็ไม่ได้
นี่โมดิฟายได้ไหมเนี่ยมีลูกปืนเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้
ลูกปืนมาใส่จักรยาน
ต้องไปซื้อรุ่นนี้มา
ไม่ได้
ต้องไปหาซื้อก่อนพี่น้องหาซื้อก่อน
ใส่ไม่ได้ต้องไปซื้อใหม่พี่น้องไปหาซื้อก่อน
ติดก่อน
ไปได้มาแล้วแปดสิบบาท
แปดสิบบาท ของใหม่แปดสิบบาท
ไม่ตรงรุ่นอีกต่างหาก
ด้วยเลย
ไม่มีมีอยู่แค่นี้ แกน แกนบูทใหญ่กว่านิดหนึ่ง ต้องเจียแกนบูทออก โอเคเข้าได้แล้ว มันก็โอเคอยู่ คล่องอยู่คล่องอยู่ จะโมหรือจา หรือได้ ประกอบได้ไหมไม่รู้ ลองดู เริ่มประกอบพี่น้อง เป็นไม่เป็นติดไม่ติดก็ยังไม่รู้ เอาค้อนมาซ่อม สว่าน มีค้อนมีไขควงซ่อมสว่าน ซ่อมไม่ได้ก็ทิ้ง เริ่มประกอบพี่น้อง อ่านี่ตัวนี้ไว้ใส่ที่ล็อก มีอะไรไม่รู้ รื้อออกยังไงแล้วก็ประกอบอย่างนั้น หรือได้ก็ต้องประกอบได้ จะลืมหรือเปล่า โรงงาน โรงงานสร้างมาเกินหรือเปล่า ยัดเข้าไปมันก็ไม่รู้อะไร แกนเฟืองอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยเจอ เนี่ยมันหมุนอยู่เนี่ยเป็นลูกสูบ ยัดลงไปยัดลงไป มันลงไปเลย เดี๋ยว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  ง่ายๆ ขันน็อตเข้าไปเลย น็อตสี่ตัวสกรูสี่ตัว บอสไม่รู้บอสแท้บอสปลอม แต่ก็ใช้ทนอยู่นะก็ใช้มาหลายสิบเป็นสิบปีแล้ว น่าจะสิบปีได้แล้วพวกช่างมิเนียม สว่านช่างมิเนียม ร้านใหญ่ก็จะไม่เอาอ่ะ มันไม่ได้เขาบอก ซื้อใหม่ง่ายถูกกว่าเขาบอก เนี่ยแล้วก็ใส่ ถ่านแล้ว ขั้นตอนใส่ถ่านเรียบร้อย ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วก็ประกอบ หาน็อตอยู่ ลองแล้วทีนี้จะลองแล้ว เตรียมตัว จะรอดไม่รอด ลืม ลืมใส่บังฝุ่น แกะเอามาใหม่แกะเอามาประกอบมาอีกรอบหนึ่ง ว่าแล้วโรงงานมันสร้างมาเกิน ลืมใส่บังฝุ่น หรืออีกรอบหนึ่งพี่น้อง อ่า อะไรน้อยแค่สี่ตัวเอง ต้องรื้อหมดเลยต้องเอาถ่านออกด้วย ต้องเอาถ่านออก ถอดมาใหม่ ลืมใส่กันฝุ่นจะมีกันฝุ่นตัวหนึ่ง เนี่ยใส่ไปแล้ว ประกอบไปแล้ว เรียบร้อยขันแล้ว ติดไม่ติดไม่รู้ ถ้าติดก็ฟุก มันไม่น่าจะมีอะไรมาก แค่สว่าน เนี่ยแล้วก็ใส่เนี่ย ที่ล็อก ที่กันกระแทกล็อกกระแทก ลงละล็อกมันแป๊บเดียว ล็อกกระแทก ล็อกมัน เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวพักก่อน จะเป็นอะไรไหมเนี่ย มันกระดาษนั่งบนกระดาษดีกว่า ใช้ได้ใช้ได้ ได้อยู่ กุ้มเลย จะได้อยู่ อืมคนเลย คนเลย กินได้ไงวะ ยังไงวะเดี๋ยว โอเค ใช้ได้